สวัสดีค่ะ จากหัวข้อของคลิปนะคะ เหรียญสมมงคล บางท่านอาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่เคยสะสม การสะสมเหรียญในวาระพระชนมายุครบกี่รอบหรือว่าพระชนมายุครบกี่พรรษาก็ตามนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า มีหลายวาระหลายเหรียญที่น่าสะสม แต่ยังมีอยู่วาระหนึ่งที่ท่านอาจจะยังไม่ได้สะสม คือวาระสมมงคล วาระสมมงคลคือการที่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้า ณ เวลานั้นทรงมีพระชนมายุเท่ากับพระบูรพกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีที่ทรงมีพระชนมายุมาถึงจนเสด็จสวรรคต แต่พระองค์ท่านหมายถึงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระชนมายุเท่าและมีพระชนมายุยืนยาวมาจนถึงวาระที่ทรงเสด็จสวรรคตจริงๆ ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญก็มีความหมายของเหรียญนั้นนะคะ สำหรับเหรียญแรกค่ะ พระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา เท่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เหรียญคิวโปนิกเกิลชนิดราคา สิบ บาท วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ขอบเหรียญเป็นฟันเฟือน ด้านหน้าเหรียญพระพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ข้อความทางด้านซ้าย พระปรเมนทรมหามงกุฎ ข้อความด้านขวา พระปรมินทรมหาภูมิพล พระนาพระนามาภิไธยด้านซ้ายมือ มปลก็คือมาจากมหามงกุฎนะคะ รัชกาลที่สี่ พระปรเมนทรมหามงกุฎ พปลก็คือ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อันนี้เป็นหนึ่งวาระ ซึ่งณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเหรียญที่รัชกาลที่เก้าทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบสี่ พรรษา มาถึงอีกเหรียญนะคะ เหรียญคิวโปนิเกิลชนิดราคา ยี่สิบ บาท เหรียญที่ระลึกในวาระ พระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งค่ะ ก็ด้านหลังเหรียญจะเป็นพระราชกรของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อย ประทานโทษค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้านหน้าเหรียญค่ะ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์หน้าตรงของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งและพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ตรงกลางใต้เศวตฉัตรก็คือสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีนะคะ ถ้าเรานับถึงวาระที่ทรงมีพระชนอายุเท่าในในเหรียญคิวโปนิเกิล ยี่สิบ บาทนี้ค่ะ ต่อจากเหรียญนี้ซึ่งมีพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พอมาปีนี้ก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงมีพระชนมายุบวกอีกเก้าปีก็คือทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสาม พรรษานะคะ เท่ากับรัชกาลที่หนึ่งนะคะ หมายถึงรัชกาลที่หนึ่งทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสาม พรรษาถึงจะเสด็จสวรรคต แต่รัชกาลที่เก้าของเรามีอายุยืนยาวต่อมาค่ะ ก็เป็นเหรียญที่เป็นมหามงคลและมีความหมายดีๆในวาระพระชนมายุของพระองค์ท่านนะคะ สนใจเก็บสะสมไว้นะคะ ยังมีให้ท่านเก็บสะสม ติดตามและรับชมกดไลค์กดแชร์ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ